ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจริญพานรีวิว ที่บริษัทเจริญพานรัตนสินศูนย์รวมรถยนต์มือสอง คุณภาพเยี่ยมจังหวัดอุดรธานี เขามีอะไรดี เขามีอะไรเด็ด นี่เลยค่ะ รถกระบะรุ่น Chevrolet รุ่น แอล อี ที ปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ มีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันห้าร้อย และนอกจากนี้แล้วยังให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียว และแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันต่อเมตร สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นอกจากจะสวยหรูแบบนี้แล้วนะคะ ราคาน้องก็ถูกอีกด้วย ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพัน บาท ราคานี้ตลอดสัญญาฟรีดาวน์อีกด้วยค่ะ รับรถศูนย์บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ขับฟรีอีก หก เดือนไปเลยค่ะ และหากลูกค้าอยากซื้อสดสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สามแสนสี่พัน บาทเท่านั้น โอ้โห เลิศมาก ราคาก็ถูกสวยขนาดนี้ ไม่จัดไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเขาดีไซน์มีสภาพเป็นอย่างไร มาดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เขามาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector นั่นเอง แต่งด้านกระจังหน้านั้นนะคะ จะเป็นแบบรังผึ้งแต่งตัดขอบด้วยโครเมียม เพิ่มความดุความสปอร์ตให้คุณลูกค้านั่นเอง พร้อมโลโก้เชฟโรเลตขนาดใหญ่สวยงามมากๆค่ะ รถมือสองคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ สภาพรถสวยและใหม่มาก ไร้ที่ติไร้ตำหนิเลยทีเดียวนะคะ และรับประกันเลยค่ะ รถร้านเราไม่มีชน ไม่ย้อมสีอย่างแน่นอน คุณลูกค้าไว้วางใจได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในพร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาจะสวยและเด็ดแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ แอนแทนและเราก็อยู่ภายในรถของห้องโดยสารกันนี้แล้วค่ะ นี่เลยภายในรถมีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเปิดแคปได้อีกด้วย ด้านตัวแคปนั้นนะคะ ก็มีนี่เลยช่องใส่ของให้คุณลูกค้าเล็กน้อย ส่วนด้านประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็นี่เลยมีช่องใส่ของให้เช่นกันลำโพงถึง สี่ตำแหน่งเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วรถรุ่นนี้นะคะ ใช้ระบบปรับไฟฟ้ารอบคันสุดยอดมากๆค่ะ และนี่เลยค่ะเขามาพร้อมกับเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ โทนภายในจะเป็นโทนสีดำใหม่สวยมากๆเลยนะคะเบาะฝั่งคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้อีกด้วยค่ะ ส่วนด้านพวงมาลัยนั้นนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power สามก้านนะคะ ขนาดนะคะเป็นแบบพอดีเลยนะคะ สามารถจับได้แบบถนัดมือเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของเครื่องเล่นเสียงนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบวิทยุรองรับ ซี ดี นะคะ แล้วก็ ดี วี ดี อ่า เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวระบบเกียร์นั้นนะคะ จะเป็นระบบเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะคุณลูกค้า ส่วนด้านคอนโซลกลางมีช่องใส่ของให้คุณลูกค้าแบบเยอะแยะมากมายเลย รุ่นนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นรถปี สองพัน พันสิบสอง แต่เขามีเลขไมล์เพียงหลักแสนเท่านั้น และรถคันนี้ใช้เชื้อเพลิงดีเซลอีกด้วยค่ะ สุดยอดสวยใหม่รถไร้ที่ติขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วค่ะ หากคุณลูกค้าทางบ้านที่ดูอยู่สนใจรถคันนี้สามารถจองด่วนจองก่อนใครได้ที่เพจ Facebook รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสินนะคะสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้แอดมินฝากกดติดตามกดดิ่งกดไลค์กด subscribe ให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ